สวัสดีค่ะ ตอนนี้เต้ก็ยังอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เต้มาที่บ้านร่องกล้านะคะ เห็นเขาบอกว่าจะถ่ายรูปเหมือนแบบ เหมือนเที่ยวญี่ปุ่นนะก็เลยอาบน้ำแต่งตัวตื่นแต่เช้ามาก กี่กิโลคะขึ้นไปข้างบน
สิบสองกิโลครับที่ภูขี้เถ้านะครับ จะเป็นแปลงสุดท้ายได้ดูแค่เสาร์อาทิตย์นี้แล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวเราต้องเหมือนกับนั่งรวมๆกันไปนะคะ เพราะว่าค่าที่เราจะขึ้นไปถ่ายข้างบนก็คือ หนึ่งพัน บาท สิบสอง กิโลนะคะ ที่เราต้องขึ้นเขา แล้วก็ระหว่างรอรวมๆคนนะ ก็เดี๋ยวมาหาเดินดูตลาดแถวนี้กันดีกว่า ตอนนี้มาถึงภูลมโลแล้วนะคะ รีบถ่ายก่อนนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาขึ้นรถละ ไปละ วิวนี้สวยมาก ยังถ่ายไม่เสร็จเลย เขาจะขึ้นรถกันแล้ว สวยเว่อร์ เสร็จแล้วค่ะ โอเค โอเค เสร็จพอดีค่ะ โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมาในช่วงที่มันเป็นวันสุดท้ายที่เขาให้เข้ามาดูนะคะ เพราะว่ามันจะร่วงโรยหมดแล้วนะ ตรงนี้ก็สวย
ไปข้างล่างไปไหมเขาขอให้ไปไหม
ตอนนี้ก็ เดินทางมาที่วัดป่าผาล่องกล้านะคะ วัด ภูวัด ผาใช่ไหมวะ อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าภูหินร่องกล้านะคะ กำลังจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปจุดที่เป็น โอ๊ย เป็นบ้านนะคะ เอาจริงๆปกติเต้ไม่ใช่เป็นผู้หญิงลุยขนาดนี้นะ <laughs> แต่ตั้งแต่เป็นคนชอบถ่ายรูปธรรมชาติ กลายเป็นว่าต้องมา ขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างนี้ ต้นไม้ที่นี่ใหญ่แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เดินจากหน้าวัดเข้าไปนะคะ ที่จะไปถ่ายรูปประมาณสองร้อยเมตร แต่ที่มันแบบ เหนื่อยสำหรับเต้คือมันแบกของเยอะ หนัก โอ้ย พักก่อน ต้องเดินต่อ อยากจะแต่งตัวสวยๆใส่กระโปรงมาถ่าย แต่พอเห็นทางขึ้น โอ้ย กระโปรงไม่น่ารอด แบบทรหดมาก เดินขึ้นไหวก็เก่งมากแล้ว ทำไมสองร้อยเมตรมันไกลอย่างเงี้ย พักก่อนแล้วกัน ยังไม่ถึงเลย เหนื่อยมากเลยอ่ะ มันคือเดินขึ้นเขาอ่ะทุกคน โห น่าจะใกล้ถึงแล้ว จุดนี้นะคะ ที่จะเป็นจุดที่ได้จะมาถ่ายรูป โอ้ยมันร้อนมากเลยอ่ะ ช่วงระหว่างรอมาถ่ายตอนที่แดดมันไม่แรงขนาดนี้เดี๋ยวไปหา กินซะหน่อยดีกว่า กินหาที่นั่งก่อน ได้มาม่าไปหานั่งกินนะคะ ระหว่างรอมาถ่ายรูปอีกรอบหนึ่ง เกงเลอะไปหมดเลย โอ้ยบ้านตรงนี้สวยจัง ธรรมชาติมากๆ สรุปเปลี่ยนชุด เอาเสื้อสีชมพูไปลองถ่ายข้างบนแล้วมันไม่สวยอ่ะ ก็เปลี่ยนชุดดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงวิวข้างบนอีกทีนึงนะคะ ได้ feel เกาหลีเลยมุมนี้ ดอกเมเปิลสวยมาก ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง คือบางทีอะภาพสวยไม่สวยก็อยู่ที่ชุดที่เราใส่ด้วยนะ ขาตั้งกล้องมีประโยชน์เวลาขึ้นเขาจริงๆ เอาเป็นไม้เท้า เวลาเดิน เออ เหมือนเป็นไม้ปีนเขาอะ เจอที่สวยๆไม่ได้เลยต้องแวะ ธรรมชาติมาก สวยมากๆ สวยไม่ไหวอะ ได้มุมใหม่ได้มุมใหม่ เดี๋ยวจะถ่ายประมาณมุมนี้นะคะ เหมือนเห็นทุ่ง เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ หญ้าไหม นี่นิดนิดชอบมาก สวยมาก จบคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่มาพิษณุโลกเนาะก็สวยสมคำล่ำลือ แต่เอาไว้ครั้งหน้าได้พาไปเที่ยวไหนฝากติดตามด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกด subscribe เต้ใน YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องนะคะ เที่ยวคนเดียวถ่ายรูปเองเหมือนในเพจเลย ติดตามกันไปเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ไง อยู่หน้าวัดบนเขาตอนนี้ไม่มีแล้วรูปตรงนี้ดิก็สวยอยู่นะ มีอยู่ต้นเดียวก็ถ่ายสวยได้